วัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเอ่อเดินรอบๆหมู่บ้านที่อเมริกานะคะ ลืมกดติดตามช่องคุณแม่ทิชาด้วยนะคะ
นี่เป็นเอ่อคลิปใหม่ของแม่เออคลิปแรกของ channel แม่เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ก็ถ้าทิชาไม่อัพคลิปแม่ทิชาก็คงจะอัพบ่อยอะ <laughs> ก็ไปดูช่อง
ขอบคุณค่ะ
แม่ทิชานะคะ
Let's go.
แล้วพอบอกว่าจะถ่าย YouTube เป็นครั้งแรกนะคะลีลาชักช้ามาก กว่าจะแต่งตัวเสร็จ กว่าจะไปเปลี่ยนชุดเสร็จ กว่าจะเลือกรองเท้า กว่าจะเข้าห้องน้ำ กว่าจะกินกาแฟ <sighs> จะได้เริ่มไหมวันนี้เนี่ย นี่ก็ยังไม่เสร็จอีกดูดิ ยังแม่ โอ้โห แล้วดูชุดเขา โอ้โห
Hi, I am new YouTuber.
New YouTuber ใช่ไหม แล้วดูริชาดิ สภาพ <laughs> อันนี้คือยูทูบเบอร์ที่ผ่านศึกรบมานานแล้วนะคะ ก็จะอย่างนี้ แต่อันนี้ก็จะ new YouTuber นะคะ อีกไม่นานก็จะคล้ายๆเรานี่แหละ
วันนี้เราก็มีคุณมิยากิ <laughs>
มิยากิมันตัวเล็ก แล้วทีนี้อ่ะ
มิยากิมิยากิตัวเล็กมากเดินไม่ค่อยไกล
เออ
วันนี้เราก็จะพาเดินแค่ใกล้ๆไปก่อนแล้วก็
เออเดี๋ยวเอาไปส่งที่บ้าน
เดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอ่อสำรวจในหมู่เอ่อหมู่บ้านกันใหม่นะคะ <laughs> ทิชา นี่ค่ะหมู่บ้าน ช่วงนี้เป็นช่วง fall ใช่ไหมฤดูใบไม้ผลิก็
ฤดูใบไม้ไม่ใช่ฤดูใบไม้ เอ่อ
ฤดูใบไม้อะไรเอ่ย
ตกเหรอ <laughs> ภาษาไทยอะไร
ฤ ฤดู
ฤดู fall แล้วกัน
ฤดูใบไม้ผลิก็ถูกแล้ว
ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ ไม่ใช่
ประมาณนี้
ใบไม้ตกไงมันก่อนจะหน้าหนาวอะแม่ เออ
<laughs>
ก็
หมู่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ย
ฤดูใบไม้ตก
ก็จะอยู่กันแบบ
ปะ
อืมร่มรื่นสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบ เย้มิยากิของเราก็จะเดินไกลหน่อยนะคะวันนี้
เราจะผอมแล้วนะคะทุกคน
<laughs>
ปกติไม่มาอย่างนี้หรอกวันนี้สร้างภาพนะคะ ปกตินอนกินอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้มาออกไกล
นี่ไงคะ ถึงจะได้แบบว่าสมบูรณ์อะไรได้ขนาดนี้
เออ สมบูรณ์หนักกว่าแม่ตัวเองอะคิดดู
เยอะจริงๆเลย
เนี่ย ตรงนี้หมู่บ้านนี้นะคะ
<laughs>
ก็จะมี park เล็กๆอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่ตรงมุมตรงนั้น ก็เลยว่าจะพาหมาไปนะคะ ปกติหมาเนี่ยจะอยู่ได้แค่หน้าปากซอยตรงนั้นเอง แต่วันนี้เดินมาไกลสงสัยพัฒนาแล้วนะคะ
<laughs>
ก็เลยเดินได้มาไกลสงสัยพอไปถึง park ปุ๊บอาจจะแบบหอบเหนื่อยหยุดนะคะ
ช่วงนี้เห็นแดดออกอย่างนี้ไม่ร้อนนะคะ อากาศจะดีมากมาก Let's go park.
หิวน้ำแล้วนะ เดี๋ยวขากลับค่อยอุ้ม
นี่ก็จะเป็น small park สวนข้างบ้านเล็กๆ สวนสาธารณะ
ยิ่งตัวน้อยๆอยู่เพิ่งสามเดือนเอง แล้วขาสั้นๆ แล้วเดินมาไกลขนาดนี้ก็จะต้องแบบหอบนิดนึงก็เลยว่า
โอเค
เออเดี๋ยวอุ้มกลับบ้านก็ได้ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราค่อยพาทัวร์กันนะคะ แล้วก็ให้หมาอยู่บ้าน
ได้
เออ
โอเคนะตอนแรกก็เดินมาอย่างสง่าผ่าเผยเดินแบบมีเรี่ยวมีแรง ตอนขากลับบ้านนี่ต้องอุ้มกันกลับบ้านเลยเนี่ย
เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
คือหมด <laughs> ทั้งหมาทั้งคนว่า นี่เดินนิดเดียวเองนะเนี่ย หน้ากากเนี่ย เอาเอาไว้ใส่หน้าแล้วไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้เอาไว้ปิดเหนียง
ไว้ปิดเหนียง
<laughs> มันใช่เหรอ
มีเซ็นเซอร์ไงก็มีอันนี้เซ็นเซอร์ไว้แล้ว เธอจะได้
อยู่รอบๆบ้านก่อน เห็นไหมคะ สวยไหมเอ่ย
เปลี่ยน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเปลี่ยนเป็นรถแล้วเหรอ
สวัสดีทุกๆคน Hi everyone <laughs> I'm driver.
ให้ไปสิบรอบแล้วเนี่ยยังไม่ได้เริ่มคลิปสักที
เอ่อฝากกดติดตามคุณแม่น้องดิชาด้วยนะคะ วันนี้จะพาไปเช็คสำรวจรอบๆหมู่บ้านที่อเมริกานะคะ
โอเค
ค่ะ
ตอนนี้เอ่อขี่รถแล้วนะคะ เพราะว่าเอ้ย ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นขี่รถแล้วนะคะ เพราะว่า
ขับขับขับค่ะไม่ได้ขี่ขับรถค่ะ
เหนื่อย โอ้ยไม่ต้อง perfect ก็ได้ค่ะ nobody perfect คลิปแรกของเขาพูดนิดพูดหน่อยไม่ได้เลย
เออ เออ
ผิดนิดผิดหน่อยนี่
ไม่ได้ค่ะ เราคนไทยเดี๋ยวหาเราเรียนตกภาษาไทยไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ นี่ไปนี่
ภาษาอังกฤษก็จะเอาไม่รอดแล้วค่ะ ถ้าภาษาไทยตกอีกแย่เลยนี้ภาษาอะไรกันดีเนี่ย
เออ
อันนี้เราก็จะมีรถเห็นไหม
เอ้ย
เขาเรียกอะไรรถรถไปรษณีย์นะคะ
นี่รถรถไปรษณี ย์ที่นี่ผ่านพอดีเลย
อ่า ก็จะประมาณนี้
เออ เป็นรถคันน้อยๆเหมือนแบบว่ากล่องนมอะอันนี้หมู่บ้านข้างๆกันนะคะ
แล้วเราก็จะเลี้ยว เข้าไปในหมู่บ้าน
ก็ดูร่มรื่นมาก จะไม่มีขยะเลยนะคะ
นอกจากใบไม้
ทุกคนจะแบบว่ารักษาความสะอาดดีมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่า perfect ไปซะทุกอย่างใช่ไหม เพราะว่าบางหมู่บ้านอะแบบ downtown อะมันก็จะเหมือนแบบว่า เออก็จะสกปรกนิดนึง <laughs> ใช่พูด
เห็นวิวภูเขาสวยไหมคะ
แม่ก็ต้องอธิบายว่าเออ
แล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้หิมะจะตก อากาศก็จะดีดี มันจะ warm มันจะอบอุ่นมาก แล้วมันก็จะเย็นมีแดด
ถึงแม้ว่ามีแดดเยอะแต่ว่าก็ไม่ไม่ร้อนใช่ไหม
อืม อืม
อืม
ใช่
แล้วเนี่ยก็สังเกตนะคะว่าเอออะไรวะทุกทุกหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีแบบว่าตู้เก็บจดหมายเป็นแบบว่า
ตู้ ตู้ไปรษณีย์ตู้เออตู้ส่งจดหมายอะไรประมาณนี้
ตู้ไปรษณีย์ใช่ แบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ตู้น่ะเล็กไปหน่อยเนาะ
เล็กไม่ได้ จะสั่งอะไรมาเยอะแยะขนาดนั้น เล็กมาหน่อย อืม นี่ถ้าออกกำลังกายเช้าๆนี่ก็จะออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เดินไป
ก็จะเดินรอบหมู่บ้าน
แต่ว่ากฎเขาออกมาใหม่ว่าถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายใหม่นะคะ
เขาออกมา
ถึงแม้จะออกกำลังกายหนักแค่ไหน ก็ต้องใส่แมสนะคะ ซึ่งแบบ <laughs> เออแค่นี้เดินก็จะแบบหายใจไม่ออกตายแล้ว ก็เลยแบบ
เออ
จะถอดแมสลง
บางบางบ้าน เนี่ยดีนะบ้านเขาก็จะแบบเงี้ยบางบ้านก็ปลูกองุ่นรอบๆประตูบ้านเลย
อ่าก็ถอดแมสลงตอนที่แบบคนเดินไม่ผ่านนะคะคนเดินผ่านก็เอา
น่ารัก แล้วบ้านบ้านหลังนี้ for sale โอ้ยนี่ก็โอเค
ขึ้น อืม นี่ ถ้าบ้านหลังไหนขายนะคะ ก็จะมีป้ายนะอ่ะผ่านไปแล้วนะป้ายน้ำเงินอย่างนั้นน่ะ อยู่หน้าบ้านนะคะ แบบปักให้รู้ว่าเออว่าขายนะ สามารถเข้ามาดูได้อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะรู้เลย หรือว่ามันก็จะมีแอปแอปใหญ่นะคะ ชื่อว่าแอปอะไรนะแม่ซิล
อ่า Zillow
Zillow อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Zillow โอ้ Realtor
แอปขายบ้าน realtor อะไรอย่างเงี้ยใหญ่มากก็
อืมประมาณนั้น
ซื้อขายบ้านกันเหมือนขายผักขายปลาเลยเนาะ
โอ้ตายแล้วลงวันเดียวแล้วขายได้เลยราคาต้องเป็นสิบยี่สิบล้านบาทโอ้ยบ้าแล้ว
เออขายกันไวมาก
ร้อยล้านก็มีพันล้านก็มีโอ้ย
ถึง ตอนนี้ดูบ้านอยู่แถวลาสเวกัสใช่ไหมแม่
เออ
แล้วช่วงเอ่อช่วงโควิดขนาดเนี้ย
เออ ใช่
ยังขายได้ปะ
โอ้ยขายได้ทุกวัน
เออบ้านที่เนี่ยขายได้ทุกวัน
อืม อืม อืม
เออมันดีนะ
อืม คนที่นี่ชอบย้ายบ้านกันเป็นว่าเล่นงงเหมือนกันขยันขนของเนาะ
อืม
ขยัน move เออ เออแล้วเราก็จะ
แค่ไม่ อยู่ไม่กี่ปีก็แบบย้ายอีกแล้ว
ประมาณนั้น เออเออเอาดิ
เออใช่
สองสามปีย้ายอาจจะเป็นเพราะว่าลูกเรียนจบหรือย้ายโรงเรียนโรงเรียนไม่ดีหรือไม่ก็เกี่ยวกับเปลี่ยนงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี้นะคะเมื่อก่อนคือแบบว่า สาย
เออ
เอ็กซ์ไซส์มากเดินมาทุกวันเดี๋ยวนี้ไม่อะใช้รถขี่มา
ใช่ เช้าเย็นเช้าเย็นตั้งแต่โควิดมานี่เราไม่เดินกันเลยค่ะใช้รถตลอด
<laughs> กินอย่างเดียว
จะโล่งไปหมดเพราะช่วงนี้โควิด จะเอ่อเป็นอะไรที่ที่แบบว่า คนก็จะกลัวกัน ไม่ออกมาเดิน park กันเลย แม้แต่สนามเด็กเล่นตรงนู้น ก็ยังปิด เพราะว่าป้องกันไม่ให้คนใกล้กันแล้วก็ ไม่ติดเชื้อโควิด ปกติอากาศประมาณนี้ คนจะมาเดิน park กัน เยอะมากแต่ว่าไม่มีเลยเงียบ ก็จะไปเอ๊ะนี่ดูรถคันนี้มีหมาด้วยเห็นไหมน่ารักที่สุดนี่เขาก็มีรถไปประชนภัยด้วย
บ้านแถวๆที่แบบอยู่ เอ่อแถวแถวโรงเรียนอะมันจะแบบ หลังติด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 กัน เออแต่ละหมู่บ้านก็จะมีสไตล์เป็นของตัวเองอะค่ะ
อืม
เออ
ประมาณนั้น
ก็จะสวยดี
ก็จะมีเขาก็จะไม่ซ้ำแบบกันก็แล้วแต่สไตล์
ไม่ซ้ำแบบกันใช่ แต่สไตล์
ช่วงนี้ก็ใกล้ฮาโลวีนแล้วฮาโลวีนปีนี้เงียบเหงาไม่รู้ว่าจะมีเด็กๆออกมากันหรือเปล่า
เออมันจะใกล้ช่วงฮาโลวีนแล้วไง
อืม เพราะว่าผู้ปกครองพ่อแม่ก็จะกลัวโควิดมาก อะไรอย่างเงี้ยลูกก็จะไม่กล้าออกมา
อืม อืมปกติอะหน้าบ้านเนี่ยเราก็จะเห็นแบบ
เออตอนกลางคืน ก็จะมากดประตูติ้งตองติ้งตอง
เออแล้วก่อนจะ
trick treat อะไรอย่างเงี้ย เนาะเราก็ต้องเราก็ต้องเอาช็อกโกแลตมาให้อะไรอย่างเงี้ย
trick or treat ใช่ไหม เออ
เออ
แต่ว่า
แต่เนี่ยเรามาเช็คมาสำรวจแล้วแต่ละบ้านไม่ไม่ไม่โชว์อะไรกันเลยสงสัยจะ
ไม่ ไม่ค่อย
อื
เงียบปีนี้เพราะว่าปกติเขาจะ
ปีนี้คงจะไม่สนุก
มาวางรูปฟักทองมาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรที่แบบว่าวางรูปผีรูปอะไรหน้าบ้านแต่ว่าปีนี้ไม่ค่อยมีอะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไปดิ
มีโบสถ์ด้วยค่ะ
นี่นี่เห็นไหมคะก็บางหมู่บ้านก็จะแบบว่า จอดรถมั่วไปหมด <laughs> นะคะก็มันแล้วแต่หมู่บ้านนะบางหมู่บ้านก็ไม่ให้จอดแบบนี้นะคะหรือบางหมู่บ้านก็รถมอเตอร์โฮมเนี้ยเขาก็จะให้จอดเออเรือจอดหน้าบ้านนี้เออหรือว่าบางหมู่บ้านเขาก็ไม่ให้จอดนะคะเป็นเรือเป็นรถใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ให้จอดมันแล้วแต่หมู่บ้านด้วยแต่หมู่บ้านนี้ให้จอดได้ทุกอย่างนะคะ
เรือเรือก็จะจอดหน้าบ้านอะไรประมาณ เออ แล้วมีกฎมีระเบียบ อืม
ใช่อย่างหมู่บ้านเราก็จอดไม่ไม่ไม่รถใหญ่ไม่ได้เนาะแบบนี้ รถเล็กก็พอได้อยู่ใช่
อืม ใช่
เนี่ยโบสถ์
ใช่
อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเลย
จักรยานนะคะ ไว้ไง
อย่า แล้วรถก็ห้ามขี่ฝั่งนี้นะคะ
ว่า ใช่
ก็ก็จะมีแบบทางจักรยานก็จะง่ายหน่อยทุกคนเห็นไหมอะโควิดโควิดขี่ตามหลัง
จะมาแวะซื้อหวย ก่อนเข้าบ้าน
อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อ่า ตอนนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นสมิธค่ะ Smith Market มันมีหวยขาย ไป เราไปซื้อหวยกัน
เอาแล้วไม่บอกว่าหวยเป็น
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็จะโชว์ให้ดูว่าหวยที่อเมริกามันรูปร่างยังไง ซื้อกันยังไง ถูกกันยังไง โอเคนะ <laughs> ลืมไป ไปแบบไม่มีหน้ากากไม่ได้ค่ะ เขาไม่ให้เข้า เพราะฉะนั้น เราจะต้องมีหน้ากากก่อน นี่ไง แล้วเราก็ถึงจะเดินออกนอกรถได้ เจอผู้คนได้ แต่ห้ามใกล้กัน นี่ คือ
Six feet
<laughs> six feet
social distance
<laughs> Oh my god the world change เปลี่ยนไป ดอกไม้สวยมากเลยพี่จ้า
อธิบาย แล้วก็มันก็จะมี
Powerball นะคะ
กระดาษให้อย่างนี้นะคะ ก็จะมี
ค่ะ
Powerball Mega Ball อะไรอย่างนี้
ใช่ ก็เลือกช่องละห้าตัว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  แล้วก็สีเหลืองนี่ก็หนึ่งตัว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 แค่นั้นนะคะ
เออก็ได้ใช่ไหมเลือกเลขเองได้ใช่ไหม
อืม อืม อืม
เลือกเลขเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์ใช่ปะ
เลือกเอง ใช่
เออ
นางก็จะคิดเลขนานมากเลยค่ะ
แม่อย่าเพิ่งสิ
สงสัยจะสี่ร้อยล้านงานนี้
<laughs> ใจเย็น
<laughs> โอเค อะไรนะ
ดวงคนมันจะรวยมันก็ต้องใจเย็นนิดนึงอะนะแม่
โอเค
<laughs>
มีเรียนแน่โอเค
มีเล่นเอ
เอ่อตอนนี้เราก็ได้ซื้ออะไรนะลอตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถามหา ไอ ดี ใหญ่เลยบัตรประชาชนคุณมีไหม ถ้าเกิดคุณอายุต่ำกว่าสิบหกคุณไม่สามารถซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ เราก็ตกใจ ฮะ จริงเหรอ ก็เลยเอา ไอ ดี ให้เขาดูเสร็จแล้ว เขาบอก โอ้โห โอเค sorry ผมนึกว่าคุณหน้าเอ่อไม่ถึงสิบหกแค่นะ
มันน่า
หรือว่าหน้าเราจะแบบ โอ้
หน้าเด็กว่างั้น
ยังแอปได้อีก <laughs> อะไรอย่างเงี้ย โอเค let's go เดี๋ยวเราจะมาเจอกัน
มันหน้าที่หนึ่ง
in my <laughs> โอ้ย ลืมไปใส่หน้าไทยด้วยนะคะ เข้ามาในรถทุกครั้ง นอกจากถอดหน้ากาก ก่อนถอดหน้ากากเราก็ต้องใส่หน้าไทยก่อนใช่ไหม แล้วก็มาถอดหน้ากากที่หลัง ป้องกันไว้เพื่อสุขภาพ แห่งชาติ ใช่เปล่า
แห่งชาติ
น่าจะประมาณ <laughs> เราจะต้อง คิวโควิด เราจะต้องฆ่ามัน <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะพาไปดูวิวรอบๆหมู่บ้านบนเขากันนิดหน่อยนะคะ
ก่อนกลับบ้านใช่ปะ
ก่อนกลับบ้านมันเป็นทางผ่านนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ชายเขา เราก็จะพาไปชมกันว่าหมู่บ้านชายเขาเป็นยังไง โอ้ย
ซึ่ง
ซึ่งตอนนี้
เราเราบอกก่อนกลับบ้านมาหลายที่แล้วก็ยังไม่ถึงบ้านสักทีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ พอดี พอดีตอนนี้มันเลี้ยวผิดทางค่ะ
คือ
เดี๋ยว <laughs> เพราะเราไม่เคยมาทางนี้ ทางนี้จะเริ่มเป็นป่าแล้ว เดี๋ยวไปยูเทิร์นก่อน
ก็คือ คืออะไรล่ะ คลิปวิดีโอแรกของแม่ใช่ไหมตื่นเต้นอะไรเบอร์นั้น ไปถ่ายทั่วทั้งเมืองเลยใช่บอกแม่เก็บคอนเทนต์ไว้คลิปต่อไปบ้างก็ได้นะแม่บอกไม่เอาต้องถ่ายให้หมดใช่ไหม เมื่อไหร่ฉันจะได้กลับบ้าน
ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเรามีอะไรให้ดูอีกเยอะทั้งเมืองนี่เลยค่ะ ทั้งปีก็ถ่ายไม่หมดค่ะ เพราะฉะนั้นอันแรกก็ต้องแบบรู้จักให้ทั่วของเมืองนี้ไปก่อนอะไรเงี้ย
โอ้โห
แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่สวยงามมาก ต้นไม้จะมีหลายสีมาก เออ มันก็น่าดูอ่ะ ลองไปดูกันอย่าเพิ่งเบื่อนะ
วิวเมืองนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นมากเนาะมันก็น่ามันเหมือนหมอกอะเออหมอกเยอะหน่อย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อบ้านบนเขานะคะ ยิ่งสูงราคาก็ยิ่ง
แพงค่ะ แพงมากๆอืม
<laughs> แพงมากๆอยู่ข้างบนนะคะ ยิ่งสูงยิ่งแพง
ซื้อหวยแล้วเดี๋ยว
เออ
ถูกหลายล้านแน่นอน
หวยหวยถูกซื้อได้เลยใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> นี่เห็นอย่างนี้ก็น่าจะขึ้นหลักล้านนะเนาะแม่ล้านหนึ่งก็สามสิบห้าล้านประเทศไทยอะไรประมาณนี้สามสิบห้าสี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแถวเนี้ยจะราคาประมาณนี้หมดเลย พูดสั้นๆก็คือหมู่บ้านคนรวยนั่นเองนะ <laughs> แถวนี้เราก็ไม่ได้มีบ้านแถวนี้แล้วค่ะ ก็มาถ่ายให้ดูเฉยๆ <laughs> แล้วก็ยิ่งสูงยิ่งแพงไม่พอนะคะ ยิ่งสูงหมู่บ้านก็ยิ่งเงียบๆด้วยค่ะ มันจะแบบ private นิดนึงแบบเหมือนคนรวยเขาอยู่กันนะคะ
ใช่ค่ะ private แล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องเลี้ยวรถกลับแล้วค่ะ
เออเพราะว่ามันเป็นเกตประตูเข้าหมู่บ้านเข้าไม่ได้
ใช่ค่ะ อืม
<laughs> โอเค
นี่ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเกตเข้าไป
แบบนี้ก็คือว่าเอ่อคุณต้องมีรหัสประตูอะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนนอกเข้าไม่ได้
อันนี้หมู่บ้านใหม่ที่เขา
เออ
จัดขึ้น เนี่ยมันก็จะอยู่กับหินก้อนใหญ่ๆเป็นบ้านเป็นอะไรพวกนี้ไปเลย
ใช่
อืม อืม
นี่นะคะสวยดี แล้ววิวในบ้านอะมองวิวในเมืองสวยมาก
เนี่ยบ้านเขาก็จะติดๆกันเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสีก็จะธรรมชาติคล้ายๆสีเดียวกับกับภูเขา และนู่นมองลงไปก็จะเป็นอ่าเมืองนู่นไงเห็นไหมนู่นเนี่ยเนี่ยตรงนั้น
อ่ะๆเป็นเมืองตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นนะ
อ่าค่ะ
แต่ตอนกลางคืนอะไฟเมืองจะสวยมาก
ใช่แล้วเราก็จะเลี้ยวตรงนี้ค่ะเพราะว่ามันไม่มีทางไปแล้ว
อืม เลี้ยวกลับแหละ เออเราไปแล้ว
เนี่ยค่ะบ้านเขานี่นี่เลย corner นี่ตรงนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะบ้านนี้ประมาณนี้เลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า สวยมาก
ค่ะแล้วก็จะเป็นวิวไปตรงนู้นเลย
อ่ะค่ะ ชมได้อย่างเดียวนะคะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ นี่รถไปรษณีย์มาพอดีเลย มาแล้วบ้านเราต้องมีไปรษณีย์ทุกวันเลย
อืม
นี่นะคะ เขาก็จะเปิดอย่างนั้นเลยปุ๊บแล้วก็เสียบใส่ง่าย แล้วเขาก็ขี่ไปเลย
ใช่
ง่ายไหม
easy job
รถเขาน่ารักมากเลย ปุ๊กปิ๊กมาก
อ๋อและเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ และคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
กดแชร์
กดแชร์ด้วยนะคะ รักทุกคน <laughs> อย่าลืมนะคะ เออไม่ค่ะ นี่บ๊ายบาย love you ทุกคน
โอเคบ๊ายบาย